20 บาท
ที่นี่คือวัดธิเบต
วัดทิเบต
เมื่อกี้เราเดินผ่านวัดญี่ปุ่นมาแล้ว ดูตรงนี้นี่วัดธิเบตมีสัญลักษณ์คือ กวางหมอบ
น้ำพอก
กวางหมอบสวยมาก
น้ำพอกสไลด์2 อัน 20 บาทนะ
ไอ้เสียงในฟิล์มนี่คือเด็กมาซื้อขายของให้ พูดไทยได้ด้วยนะเด็ก
น้ำพอก2 อัน 20 บาท
ลักษณะนี้คือสัญลักษณ์ของทิเบต นี่กวางหมอบ ใครอยากเลียนแบบได้เลยได้เลย กวางหมอบ อยู่ข้างๆธรรมจักร สัญลักษณ์ของการ ของอิสิปตนมฤคทายวัน
เอาให้นะปัญญานะ
ที่ลาซาทิเบตก็อย่างนี้แหละนี่วัดสัญลักษณ์ของวัดทิเบตแหละ เดี๋ยวจะไปสร้างวัดแนวนี้บ้างนี่สวยมาก
เนี่ยนี่ ปานูเนี่ยสิ น้ำพอก2 อัน 20 บาท
แบงค์10แบงค์10อูเดนี่โฮมี पहचामा तो दुकान पर रखा है। แบงค์10พันรูปีके पेट्रोल बात अब दे देता।
อันนี้เป็นภาพด้านหน้าวัดธิเบตมาแวะ เที่ยว ออกจากวัดญี่ปุ่นมา เจอวัดธิเบต ก็มาถ่ายหน่อย ครั้งหนึ่งในชีวิต เที่ยวได้ชาวพุทธวัดพุทธนาชาติที่นี่ศูนย์รวมหมดเลยทุกแห่ง
1 2 3
ใครที่ไม่อยากไปเที่ยวที่อื่นมาที่นี่ครบได้ทุกชาติ ออกจากวัดธิเบตก็มาวัดภูฏาน อ้อมมานิดหนึ่งเดินมาก็ได้ถ้ารู้ทาง ธิเบตภูฏานคล้ายกันคือสัญลักษณ์ของ กวางหมอบ นี่คือวัด ภูฏาน
ย้อนแสง
ที่เห็นก็คือ โคนต้นโพ ของวัดภูฏานที่พุทธคยาอินเดีย โพตรัสรู้ของเขา นี่เลย นี่ ก็จัดแต่งต่างจากไทย วัดไทยไหนจะจัดงี้ก็ได้สวยดี โพธิ์ตรัสรู้ ตรงนี้เขาก็จ้างคนงานอินเดียเนี่ยมาทำ ทางรัฐบาลภูฏาน อุทิศที่ตรงนี้ให้กับ ภูฏานครับ เขามีแนวคิดที่ดีจัดเป็นวัดพุทธนานาชาติ ให้พุทธแต่ละ ประเทศมาจัดการมาปรับปรุงพัฒนา เป็นเช่า 99 ปี
ได้กำไรชีวิตที่ได้คิดได้มีจิตยินดีศรัทธาน้อม ในชาวภูฏานซึ่งเป็นชาวพุทธ และเชื้อสายแห่งพุทธ มีจิตประเสริฐบริสุทธิ์และก็ไปสื่อสัมพันธ์กับสายประเทศไทยไปแล้วไปเล่า เราก็รักวัฒนธรรมประเพณีอันดีนี้ ขอการได้มาเยี่ยมเยียน ด้วยบุญญานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพที่เราได้สื่อความสัมพันธ์อันดีนี้ก็ขอให้เป็นอนุคามิผล แผ่เมตตาให้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เกิดชาติใดๆขอให้เรามีส่วน ได้มีฐานะมีบัลลังก์มีที่หวังมีที่ไปมีกำไรชีวิตขอให้ติดตามพวกเราและก็บุญใดที่เราได้บำเพ็ญมาก็ขอให้มีฐานะการงานการเงินมีอำนาจวาสนาบารมี ก็ขอแผ่เมตตา ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรต่อไป แล้วก็โยมถ่ายรูปกัน อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภค watintaram อภิวาเทมิ
สว
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
โส
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โอเคโยมจะหยอดตู้จะทำบุญอะไรก็ สุดแท้ เดี๋ยวก่อน โยมต้องเตรียม หยอดหนึ่งถวายให้ท่านได้ให้พรตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้
สองจะหยอดตู้ก็ได้
เป็นวัดธิเบตตรงเป็นบัลลังก์ของกษัตริย์
ก็แล้วแต่โยมนะ แล้วก็ถ่ายรูปตรงบัลลังก์ที่
ของกษัตริย์ใครอยากมา
นั่งแท่นประทับของพระองค์ท่าน
ประทับนั่งนี้ก็ได้ นี่
ตอนนี้ถ่ายรูปไปที่บัลลังก์ที่ประทับของพระองค์ท่าน ก็ถ่ายไปเพราะว่าเราได้สิทธิจริงๆขอที่ไรได้ทุกที ชาติอื่นมาเขาไม่เปิดหรอก แต่ชาติไทยเขาก็รู้ว่าพระองค์ได้ปวารณาไว้ ถ้าชนชาติไทยมากับภูฏานแล้วก็เป็นมิตรไมตรีมิตรไตรมิตราไม่มีปัญหา เป็นมิตราที่ดีคนบาทนาทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร no problem ระหว่างไทยแลนด์กับภูฏานนี่เป็นมิตรเสร็จก็โอเคครับ
นี่ มาพุทธคยาแล้วอย่าลืมมาเที่ยววัดภูฏานด้วยนะ
ก็ให้พรได้แต่เรา
นี่
ตัวจะยาว ตัวจะยาว บางทีให้พรเป็นเล่มๆ
ให้ความเจริญ